เชี่ยคือมันบอกว่ารูปสองรูปเนี้ยต่างไอ้รูปสี่รูปต่างกันแต่ว่ากูดูแล้วทุกอย่างมันเหมือนกันเป๊ะเลยทำไงดีวะ
เออมึงโดนต้ม
มึงโดนต้มหรือเปล่า
ไม่มันบอกมันต่างเว้ย
ไหนมึงลองส่งมาดิ
ความ ความชัดต่างกัน
มึงส่งมา
อันนี้
เอาจริงป่ะไอ้พวกนั้นมัน ถ้ามันถ้ามันเป็นจุดพิกเซลจริงๆอ่ะ มึงไม่ต้องไปสนใจมันหรอกชีวิตประจำวันแม่งไม่ได้อะไรขนาดนั้น
อืม
มึงเคยเห็นรูปนี้ป่ะไอ้ที่มันเป็นแบบว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
กล่องสีขาวกับกล่องสีดำวางอยู่ซ้อนกันแล้วก็แบบ
มันต้องซูมใกล้ๆเว้ย
ให้ ให้เอามือปิดตรงสีเทาไว้อะแล้วบอกเอ้ยให้เอามือปิดตรงที่เป็นเงาไว้แล้วจะบอกว่ากล่องทั้งสองเป็นสีเทาเหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ให้ปิด ตรง วัดชิบหาย
ก็คือสมมติว่ามันมีสีสองสีที่ตอนแรก
เนาะ ออกตัวละลิงเนาะ
อะไรนะ
ออกตัวละลิง
เดี๋ยวอันนี้คือมึงจะเล่นยังไงวะเกมกูกูเริ่มงงแล้ว
ก็เหี้ยจะก็แค่มาครับ
ไม่ก็คือมึงต้องฟาร์มไง
อ่ากูฟาร์มแล้วไงต่อ
ก็แค่นั้นแหละ
เออก็แค่ผ่าเออแค่นั้น
แล้วก็ไม่มีอะไรมาก เพราะถ้ามึงเกาะออกอันเมื่อกี้มามันจะฟาร์มแล้วได้ตังค์น้อย
แล้ว
โอเค
พะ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 
โอเค
คือระปะปะตระปะปุ๊บปุ๊ช
อ๋อคุณนึกออกแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นกล่องสีดำวางอยู่ข้างบนแล้วกล่องสีขาววางอยู่ข้างล่าง แต่เสร็จปุ๊บถ้าเกิดปิดแถบตรงกลางอ่ะ มันจะมองเห็นว่ากล่องสองอันน่ะเป็นสีเดียวกันด้วยเขาก็บอกว่า
จงอธิบายการอันนี้
ไม่เขาเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วแค่เปลี่ยนมุมมองอ่ะเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วทั้งสองอันเนี้ยเป็นสีเดียวกันนะครับ
คือที่จริงอ่ะ
แต่แต่ในความจริงมันก็คนละสีป่าวะไอ้
อยากรู้หลักการไหม อยากรู้หลักการไหม
ไม่มีใครอยากรู้หรอกแบบนี้
เฮ้ย มึงตัดบทอ่ะ
ไหนนัตตี้ว่ามาสิ
ไม่รู้
สัตว์
เราจะรู้ได้ไง
คือคือในความจริงอ่ะมันก็เป็นสีขาวกับสีดำป่าวะ
น่าเรา
แล้วแบบคนมันก็เอามาทำเป็นแบบพูด inspiration ไม่ว่าจะยังไงมันก็สีเดียวกันแล้วก็พิมพ์รู้เป็นสิบรรทัดเลยพวกในคอมเมนต์
ใช่เลย
จ๊อบไม่นะฉันต้องรอดจ๊อบ
แบบไอ้มันโดนได้ไงวะ
ดูท่าจะไม่รอดอ่ะ
คือกูจะแฟดก็แฟดไม่ได้อ่ะ แม่งสีเนี่ย
รถมาได้ป่ะมัน
กำ
เหมือน
มันไม่มีเวลาเลยรถ
กำลังไปกำลังไป
แต่กูไม่มีสโลว์นะ
เออ
เออ ไม่โดนด้วย
กูไม่เข้าเลยรถ
เฮ้ยอ้า
อย่าค้างรถเดี๋ยวเจียมค้างบ้าง แล้วมี
เฮ้ย
โอ้
ตัวอื่นที่ไม่ใช่เลอบองไหมอี
รถถอยไปรถถอยไปถอยไปถอยไป
โอ้โห โอ้โห
สวยรถสวย
โอ้
ได้ถือกำเนิดลิงอุรังอุตังเกิดขึ้น
ไม่ใช่ทางนะแต่อะไรก็ไม่รู้
สวยกัน โอ้
โอ้
โอ้ Holy shit
มันเป็นไปได้ยังไงวะเมื่อกี้
เอาแม่งจูกมาสเตอร์
มึงรอดมึงรอดได้ไงอะเมื่อกี้
นั่นสิ
เออ
โชคดี
คือตัวอื่นที่ไม่ใช่เลอบองได้ไหมวะฮะ
ยโส เซฟ จริงๆเราทวิตเฟซเนี่ยปรับ skill ให้แบบ ปรับ skill ให้สามเลยก็จบละ
ไม่รู้มันกลับบ้านหรืออะไร
ปรับอะไรนะ
ปรับ skill เป็นให้กดให้สามสี่ ปรับสาม
อ๋อให้เลือก
คือ skill มันเป็นสีพอ
skill ไพ่สามสีก็มีไหมอ่ะไอ skill หนึ่งของมัน
เออก็จริง ตัวอื่นมันไม่ได้ใช้ไอ้ที่ ว่าทุบได้ทุบอื้อวางถังแล้ว
เฮ้ยเวโก้มาเวทเวโก้มาเวท
โอ้ย
คนตีนด้วยเว
แม่งก็จริงนะเพราะ skill อื่นมันไม่ได้ใช้ไอ้
อืม ก็แบบพอมา skill แรกเป็นไพ่ฟ้าแล้วก็แปะ คือแปะตีธรรมดา
เออแม่งก็กลาย แม่งก็จะกลายเป็นตัว burst ไอ้ที่
<laughs>
ระวังเวโก้ไปแกงพวกมึงนะเลนล่างระวัง มาหายนัดด้วย
อยู่หายน็อตโลก
น็อตน็อตมามาแล้วปะ ไม่ต้องละไม่ต้องละ
แกงแพงมีอันตีแล้วนะระวังนะ
ไอ้ยูกูไปก็ได้เจ็ดสิบห้าบาทไม่คุ้มกับชีวิตกู
น่ากลัวจังเคสหายด้วยไม่อยากจะปักหวาดใจ
สวยจัง
เคสหายยาว
สู้ๆนะเดี๋ยวมา
มังกรจะปล่อยหรือจะเข้า
ปล่อยเถอะ
ชกการไม่มีเทนะ
ก่อนนะมีโอ้
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยเจมกูเอาของเวทไปเลยนะ
น็อตขอไพ่เหลือง
อืม
เออ
แต่ซับสักอัน มาแล้ว ก็ทำไมตัวกูไม่เดินล่ะเมื่อกี้
มีคู่กับบ้า
ในป้อมก็ไม่เว้นเลยนะ
มาแล้ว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 เมื่อกี้กูเผลอกดไม่เดินเฉยเลย
ไปไปเลยล่าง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 
เห็นแล้ว
เออมันยังไงมันก็มีหวาดอ่ะ อ่ะแฟดอ่ะพอจบคุ้ม
โอเค
ไม่มีหวาด
อ่ะรู้สึกว่าเวโก้กำลังจะมาแก๊งบนนะเพราะว่า ไอ้แกงแพงพยายามฟรีคีป
ตัวอะไรแฟดอะเมื่อกี้ข้างล่างอะ
test test
เทส
เนี่ย
ข้างล่างเดี๋ยวลงไปนะ
เขาเดี๋ยวก็ตาย
เรือบองหาย
ระวังน่าจะกลับบ้านนะไปอยู่ครับ
เวโก้มาแล้ว
โอ้โห
เอาตัวเล็กตัวเล็ก
อ้าว
กัน
อ่ะ
โอ้ยเชี่ย
อ้าวนึกว่านึกว่ามาแก๊งบนอ่า
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวคือที่แบบ ต้องต้องดูเรื่องนะ
ชาวการขอโทษชาวการนึกว่าตี้จะมาแก๊งบน ชาวการก็เลยเข้าไปบวกน่าจะได้แกงแพงเทนะแต่แกงแพงเลือดโลอ่ะแกงแพงไม่เลือด
เนี่ยมันมันอึดจังอ่ะไม่เข้าใจ
อ้าวทำไมมันกลับบ้านไปก่อนหรือวะ
มันอึดไปป่ะเทสอ่ะ
ก็ไม่แปลก
โดนน่าจะได้นะได้หลายตัวด้วยโดนโดน
เอ้า
เอ้าเฮ้ยทำไมมัน
โดนไอ้โดนอย่าไปจับแกงแพงอย่าไปจับแกงแพงแกงแพงมัน
ไม่ตาย
อ๋อลืม
ไอ้ เดี๋ยว คือแบบแล้ววิ่งแล้ววิ่งผ่านสองตัวแบบเลือดน้อยมาแล้วไปจับแกงแพงแล้วแกงแพงก็กินส้มทีเดียวจบเลย
ลืมว่าตัว
ส้มมันหยุดมันหยุดดึงได้เหรอ
ได้แค่กินส้มปุ๊บอันติมาหาย
จริง
ชิบหายแล้ว
ลืมว่าตัวมันนี่ได้
ๆอ้าอย่าดึงมานะโดด
ลงผิดชีวิตเปลี่ยน
ตัวอะไรได้ชัดดาวกูไปวะเวโก้หรือเปล่า น่าจะเวโก้แหละ
ที่ตักตัวเหรอ
เสียงกูเหมือนมิกกี้เมาส์ไหม
ไอตอนแรกยังไม่เหมือนแต่อันเนี้ยใช่เลย
สวัสดีฉันชื่อมิกกี้เมาส์
อ่า
ป้าก็ไม่แสบคอ
มังกรเนอะ
ให้ไปช่วยไหมมังกร
ตัน
ว่าไงครับเรียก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 ผม
ไม่ไม่ได้บอกตัน
อ๋อ
โอ้มังกรมันนี่อ่ะ
กีสกีสกีสกี
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน
กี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 
แตกหนึ่ง
ฮะ
สอง
สาม
โอ้ตรงนั้นอ่ะ โห
โอเค
เสียหาย
เอ้ยสวยโดด
ตัวนี้นะ
ใช่คือข้อเสียหายเมื่อกี้ตรงนั้นยังมีหวาดคือแบบ โอ้โห
งงว่าทำไมอยู่ดีๆพวกมึงตายกันสองคน
อืมเวโก้ตีมังกรอยู่คนเดียว
ก็ตรงนั้นมีหวาดเฉยเลยแล้วแบบ
เฟิร์สป้อมไปเลยแล้วกันนะ
ครับ
โอเค
นี่ข้างหลัง
เนี่ยเดี๋ยวกูจะใช้เสียงเมาส์ทั้งเกม เริ่ม
ดูมากเลยอี
Damage จะพอหัวค่าเลยบองนะ
โอ้ถาม
โอ้โห
เนี่ยเขาเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยเรา
โดนดึงผิดตัว
ตัวมันสลับร่างได้ตลอดอ่ะไอ้
มูโก้ขึ้นไป นะจ๊ะ
ยังไงมันก็น่าเกลียดอยู่แล้ววะ
นะจ๊ะว่ะ
มันกูวางไปนะ
ไม่มาต้องเสียงนี้
มีคนหิวแล้วนะเป็นแค่เด็กกาแล้วค่ะ
มัน
มันเดินไปกับมันรู้เลยวะ
แพ้ทาง
ขามันสั้น
โดนเอาไปเลยโดนโดนโดนเอาไปเลย
มันเหลือค่าตัวเท่าไหร่นะอี
เอาไปเอาไปแบ่งเอาไปแบ่งว่าคือถึงแม้จะร้อยห้าสิบก็ต้องเอาไปกินสักหน่อยเลย
มึงได้ไปเท่าไหร่นะค่าตัวมันอ่ะ
พอเถอะนะ
ไอ้ที่กูจะบอกว่าให้ฆ่ามันอะเพราะว่ากูตีไม่ถึงเมื่อกี้
กูแบบ กูฟาร์มแบบนี้เลยแล้วกูออกเฮาเบเกอร์แล้วอยู่ในเมืองยาวๆเลยได้ป่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูปล่อยแล้วกันนะจากนี้ คือเลนล่างมันไปแข่งไม่ได้อะ
อุ้ย
โดนขัดไปหมดเลย
ถามจริง
โอ้ย เดี๋ยวฆ่ามัน
เนี่ยปล่อยเลย
เอ้ยเกมแพ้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 เอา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 
กูเอาลิฟต์นะเพราะมึงบอกให้สนุก
ฮะ
ไม่นะนัตตี้ ไม่นะ
ไอ้ เรื่องว่าแทงป้อมอยู่
แกงแกงแทงออกแกงแทงตายใช่ป่ะ
พอเถอะ
ชัดดาวเนี่ย
โอ้โห
กูปล่อยลิฟต์บนนะ
อู้
น่าว่ะ
เออ
ทำตัวเป็นเลนบนนะ
โอ้แล้วเรือบองได้ชัดดาวกูไปเท่าไหร่อะได้บอกว่าไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่ากูโดนชัดดาวไปแล้วรอบ
ยาวๆเลยพ่อหนุ่มแมงป่อง เออกูว่ามันมัน
โลกาขอโทษ
ถึงเวลาพอแล้วจริงๆว่าเสียงเนี่ย กูไม่ไหววะ
กูว่ามึงต้องถอยอะนะไม่งั้นน่าจะร่วง
ได้ได้ได้
มึงถ้าสามใส่ minion แล้วก็ไปตี minion ทีนึงให้มึงตีเร็วได้นะโดสเพราะว่าอันเนี้ยมึงเป็นศพแน่
โดดโดดกลับบ้านเลย
กูจะ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยต้องวิ่ง
ใช่กูวิ่งไวอยู่แล้วไม่เป็นไร
ใช่หรือเปล่าโดดแต่มันบิโซ่ตรวนใส่มึงนะ
ๆเสียดายแฟดนะเราอะ
Heroes never die. Die.
มันตีจัดไม่ทัน
เรือบองอยู่นี่นะ พอโตเกินเป็นเรือบองแล้วกูมีปัญหาเพราะว่า กูเข้าไม่ถึงตัวมัน
ถูกไม่ได้
มังกรเกิดเพื่อน และตัวที่สาม
มีหวาดด้วย
โชว์การลงไปไฟฮะปล่อยป้อมบนแล้วกัน
ว้าว
ไฟไม่ทันนะเนี่ย
ไม่ทันเลย
กูเดินกวนตีนอยู่อ่ะพวกมึงต้องมาแล้วเร็วๆ
โหเรือบองหลัง
โอ้ยละบ้อง โอ้
โดโดเช็คเช็คข้างในนี่ก่อนได้ปะอยู่ปะไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่ไหวคือแบบ ไม่เล่นระบองเกิด
แรง
โอ้โหเคสลินโคตรแรงอะ
เอื้อ อุ้ยไม่ต้องมันได้เลยฮิวอ่ะ
กูจะไปเดินให้บังก็ไม่ทันเมื่อกี้
โอ้เวโก้มันสาย ยู ไอ ด้วยนี่ว่าโดนเวโก้จอยยับเลย
คือมองไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้
โอ้ย
นั่นแหละ
ขนาดนี้เลยเหรอ
น้องมันไม่คิดตัวเลยไม่เท่าไหร่เลยดูก่อน
โอ้
อันนี้กูเข้าไม่ค่อยถึงตัวฝั่งนู้นเลยอะแบบเล่นยากมาก
สันกูก็เล่นยากกูจับมาแล้วไม่มีใครตอบกูได้เลย
วิโก้
ไปไหนฆ่ามัน
ที่มันง่ายอย่างนี้สิ
ฆ่ามัน เออ
เอือ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ฆ่ามันโอเคโน้ต
เราไม่มีสตันทำได้แค่นี้แหละ
ไม่น่าต่อเลยน่าจะก็รู้ผลลัพธ์อยู่ แต่ไม่จะต่อ
ไม่ใช่เรือบอกตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้
มันก็ถูกตัวเลย
ต้อง pick off อย่างเดียวอะตอนเนี้ย ไม่งั้นเราจะจมแล้วเราก็จะแพ้
ฝั่งเรา pick off เก่งเว้ยแต่ละตัวแต่คือมันไม่มีจังหวะเลยอ่ะเขายืนรวม
เฮ้ย
โอ๊ยแต่
โอ้
เรื่องนี้ใครจะไปเล่นด้วย
โดดแค่โดดตับก็ครึ่งหลอด
มันมีว่าเนี่ย ฆ่ามัน
เล่นอย่างนี้
โดนตันดีกว่า
ให้หมด
อืมไอ
เราลงทุนไปไหมอ่ะ
ให้ให้ให้หมดทุกอย่างไอ้สามพันสิบ เอ้ยไม่ใช่
เพราะว่าเรา
เนี่ยจริงๆเลยต้นไม้เลยน้ำก็พอได้แล้วเออ
ตายเพราะไล่สุดมาหลายรอบ
คือกูเดินไม่ได้เลยอะแบบกูโดนเทสโดนเวโก้โดนแก๊งแทงหมดเลยเนี่ย
แมงแกงแมงดันบนดันบนเลย
ด้านบน
ระวังหน้าถังมันแรงนะน็อตเวลเนี่ย
น็อตไม่ไปหามึงไอ้เรือบองอะ
ได้แล้ว
อยู่กับกูสามตัวข้างล่าง
ได้ ห้า
อยู่อยู่ข้างล่างสามตัวอยู่ข้างล่างสามตัว
เรือบองนี่อยู่หรือเปล่าเรือบอง
มึงต้องจับแล้วล่ะเรือบองอะถ้ามันโผล่อะ
ไปโผล่ไม่เอาแล้ว
คือ มึงอ่ะอาจจะรอดนะเว้ยโดแต่คือกูสามคนนี่
ตั้งเคสลินนะวะ
ได้ถ้าเกิดมึงจับได้อะ
เอาเกี่ยวไม่ว่าเคลลี่ อะไรวะ
เกี่ยวโดนทุกตัวยกเว้นตัวที่โดนตอนแรก
นั่นไหนนะ
ต่อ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 
เรือบวงกำลังมาใครใครใครก็ตามก็ระวังหายตัวได้
หายไปแล้วหนึ่ง
ขามัน
อ่าฉันดาวแล้ว
มังกรสิบวิ
ได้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 
เดี๋ยวกูไปดันป้อมล่าง
อยากสมัยเอาเลือดเหลือกัน อ้าย
สวยครับ สวัสดีแกงแพงอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะ
เออเหมือนจะไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคน
อยู่ด้วยกันหลายคนเลยวะ
คุณต้องหนีแล้ว
รอดประสัน
โอเคลลี่ถามจริง
เอาให้กลัว
ดูเคลลี่
ไม่กลัวเลย
<laughs> มันมันกำลังรอมึงมาหาอยู่อะน็อต
เออ
รถไม่ต้องไปแล้ว
มีสแกนไหม
ขอบคุณครับ
อันตราย
เฮ้ย
อุ้ยก็ไม่ตายไม่
สวัสดี
เคลลินเคลลินเคลลิน
ระวังระวัง
ปะปะปะอื้อหือ
สวย
เกี่ยวเป็นล้าน
อ้าวตาย
เจมส์เดอะบองแล้วบนหัวเลยเว้ย
เออ
ตรงนี้ระวังเลย
ตัวมันกวนตีนมากเลยอะออกมากดใส่แม่งเลยเด็กแม่
โดดอย่างนี้ ตกใจหมด
ตัวมันน่าหิวมาก
ข้าหัว ออบเจกตีฟรัว โอ้ไม่ได้ละ
ผู้พิทักษ์แห่งแสงไม่กลัวความมืดอันนี้อะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ก็ก็ควรจะถอย
เซนนาเทส
ถ้าเทสถูกสังหารไม่ได้สามวิหลังจากที่เราเขาชนะเซนนาหรือลูเซียนบอกจะปลดปล่อยวิญญาณมาจากความมืดและเพิ่มพลังบางอย่าง
ปลดปล่อยวิญญาณคือคือเจมจะได้ stack เพิ่มขึ้นมา
ใช่เหรอไม่ก็ฆ่าแล้วไม่ได้จะทำไหม
ไม่นอนระวังนะเว้ย
ก็คือเราต้อง burst เทสภายในสามวิด้วยเจม
ด้วยเจมส์
<laughs> หมายความว่าไงวะเนี่ย
นั่นแหละตามนั้นแหละ
โอ้ สวัสดีโก้
บวกกันอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีโก้
เนี่ยซันโดนใครรัวๆเลย
ไม่เป็นไรเรามีตัวคิวทั้งสองตัว
กูเจอหน้าเคทลินปุ๊บกูใส่เลยนะโอเคไหม
เวโก้
จับเคทลินน่าจะคุ้มสุดอะ
มังกรห้าสิบวิ กูควรจะแยกไปอะเพราะว่าฮอเวเกอร์มันจะมีประโยชน์กว่า
ไปไปล่าง
แต่กูกูกูแบบถ้าเกิดกูไม่อยู่แล้วใครจะค้ำพวกมึง
ใครเอา
อืม แม่งเลย
เดี๋ยว ไม่ทันได้ใครจะตีโดนระเบิด
เออ
เหมือนจะไม่ได้ป่ะซัน
กูไปอ้อมหลังกูไปอ้อมหลัง
ซับจะตาย
เกมเห็นนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งเลย
เดี๋ยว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 โดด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 
ตัวกูวิ่งไวอยู่แล้วพวกมึงอะ
หายแล้ว
พระเอกมาแล้ว
ไม้อะ
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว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 
เจมทำ quest เจม
มาทำ quest อะไรล่ะ อ่ะทำ quest โตช่วยดึงตัวอื่นที่ไม่ใช่เทสได้ไหม
ทำ quest ได้ทำ quest
ทำ quest แต่เราทรมานโอเคนะ เด็กก็ไม่มาบอกไม่เข้ามาหา
กูไม่รู้จะเลือกช่วยใครก่อนเลย
สโลว์แล้วนะ สวยครับ
มามาก็หมด
ทรมานอะ เราพยายามหนีสชิวแล้ว
<laughs>
หนีจากเขา
โชกาไปดันป้อมบนนะฝั่งกลาง
โอเค แล้วป้อมบนแตกไอ้สันเลยเราจะแหลก
ไม่ไม่เอาอีกนี้ไง
เออ
พูดผิดครับพูดผิด
แหลกสองทางก็ชิวแล้ว
กลับ reset ก่อนนะ mana เราหมด
อ่าแปะโดนด้วยนะ
อ้าว
เวแล้ว ระวังแมว
เคทลีนมานี่เคทลีน
ชิบหายแล้วระวังเพื่อนถ้าเกิดกูตายแล้วพวกมึงต้องหนีเพื่อน
มึงกูจะไม่เข้า
ยังยังไม่ตายยัง
ตายอ่ะ
บองคือแบบอืม อันเลสนะเหลือตัวเดียวแล้ว
คือถ้าเกิดถ้าเกิดเมื่อกี้กูตายนะแบบ
เฮ้ยเกมแพ็คเกมแพ็คสวย
แบบยับเลย
อ้าวยังไม่เหลือตัวเดียวเหรอดันดันเลยปะ
ไม่อยากไล่เลยกูโดนไปไล่แล้วกันนะ
น็อตกูไล่กูก็ไม่มี damage
ก็ดีกว่าให้เขากลับบ้าน
เดี๋ยวจะให้น้อง ดูนะ
น็อตกูไม่มี stun โอเค
ชมการจบเลยแล้วกันนะ
โอเค
ฉันทรมานเหลือเกินรีบจบความทรมานนี้ซะเถอะ
ไอสัตว์รอดได้ไงวะ
ก็ฮิวอันน้อยนิดเนี่ย
นั่นสิ
ฮิวน้อยแต่ฮิวนะ
กูคร